ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ก็จะปิดลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับคนที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม โดยใช้ใช้สิทธิ์แทนในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ค่ะขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จึงได้แจ้งเตือนให้ประชาชนนั้นรีบดำเนินการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าค่ะเพราะว่าหากไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะก็จะทำให้ถูกจำกัดสิทธิ์ตามกฎหมายค่ะ เลขาธิการกกต.แนะนำให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองบางอย่างเป็นเวลา สอง ปี หรือหากผู้ใดไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote เพื่อลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตหรือนอกราชอาณาจักรได้ก่อนที่จะมีการปิดลงทะเบียนในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะมีผล ผลค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับตามมาตรา สามสิบห้า พรบสสนะครับแต่อันเนี้ยที่มีข่าวออกไปนะครับเมื่อก่อนว่าทำไมไม่มาใช้ในตอนนี้มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับพรบสสเขียนไว้ว่าผู้เสียสิทธิ์ตามพรบรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่มาใช้เป็นผู้เสียสิทธิ์ใน หลังรัฐธรรมนูญชุดนี้เพราะฉะนั้นเสียสิทธิ์ในคราวที่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรครับก็คือไม่นำมาใช้แต่ถ้าเกิดไม่ไปเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นผู้เสียสิทธิ์นะครับกำหนดสองปี
เลขาธิการกกต.กล่าวว่าหากไม่ได้ไปใช้สิทธิ์อาจจะถูกจำกัดสิทธิ์ตามมาตรา สามสิบห้า ของกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสส เช่นการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสส การดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองหรือผู้บริหารท้องถิ่นส่วนผู้ที่ไม่ไปส่วนผู้ที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ก็ต้องแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้ง เจ็ด วันและหลังวันเลือกตั้ง เจ็ด วันนะคะส่วนยอดของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตนอกราชอาณาจักรนับตั้งแต่วันที่เปิดรับสมัครจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์มียอดรวมแล้วมากถึง เก้าแสนสามร้อยแปดสิบเอ็ด คนค่ะโดยจำนวนผู้ขอใช้สิทธิ์นอกเขต แปดแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อย คนและผู้ขอใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักรจำนวน ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนใน หกสิบเจ็ด ประเทศ เก้าสิบสี่ สถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ค่ะ